ลงไหมเงินรางวัลก้อนโตนะคะแตกนอกเบาๆสวยๆงามๆนะ เท่าไหร่คะเนี่ย bet ละ30นะขึ้น mega เฉยเว้ยอู่หวานเจี๊ยบ
อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องของเราในวันนี้อีกแล้วกับช่องเทพหญิงเกรียนสล็อตนะคะ วันนี้เรากลับมากับเกมค่าย PG ที่ชื่อเกมว่า Dream of Macau นะคะ ความใฝ่ฝันของมาเก๊านั่นเอง มาดูกันเลยนะคะ ขอเบาเสียงเพลงแป๊บ ทุนของเราวันนี้มีทั้งหมด100 บาทนะคะ100 บาทอะ ทุนน้อยนะคะเกมนี้จะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 แถวนะคะ scatter เป็นรูปเพชรนะคะ ตัว Y เป็นรูปตอง7แบบนี้นะคะ มาดูกันเลยนะ อันดับแรกขอปรับ bet นะ5 บาทเบาๆนะทุนน้อยมาก วันนี้เสียงจะแหบหน่อยนะคะ เฮ้ยลงมาแล้วครับ scatter นะ อีกตัวหนึ่งไหมคะ อีกตัวหนึ่งไหมโอ้โหลง4ตัวนะคะ หมุนฟรี15 ครั้งเลยนะ bet ละ5 บาทนะคะ เปิดเข้ามาก็เอาเลยว่ะ แต่อย่าบอกว่าเกลือนะเว้ย โอ้โห3 ตาผ่านไปกริป มาแล้วลูกเต๋านะคะ กับชิป เทมา
哇！哇！
ไม่ต่อแล้วนะ
太好啦！哈哈哈哈！
แจ็คสิคะแบบนี้ เอจะลงแล้วโอ้โหไม่ลงได้ชิปอยู่
哇！太好運啦！
ลูกเต่าดิคะแบบนี้กับเคนะ แจ็คมา
哇！好到冇得頂啊！
แจ็คมาอีกแล้วนะครับ กระเป๋าเงินนะ เคมานะคะโอ้จะลงแต่รอบไหมอุ้ย สองตาสุดท้าย ได้10อยู่นะคะตาสุดท้ายเอาคูณ10คูณไม่ต่อละเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะคะ หมุนฟรี15 ครั้ง bet ละ5 บาท183อย่างน้อยก็ได้ทุนคืนมานะ เพิ่มเป็น bet ละ10 บาทเลยละกันอ้าว แจ็คมาค่ะ เคต่อดีคะแบบนี้ อุ้ยชิปกับ A ต่อนะคะ Y ลง10มาอู ลูกเต่ากับนาฬิกานะคะ กระเป๋าเงินกับเคโอ้โหแตกนอก ชิปลงโอเค A ต่อนะคะ นาฬิกาต่อเปล่าโอเค เงินรางวัลก้อนโตนะคะแตกนอกสวยๆงามๆ bet ละ10 บาทนะโอ้โหหวานเจี๊ยบดอกนี้ ขึ้น mega แล้วนะโอ้โหปังจริงๆนะคะ จะหยุดที่เท่าไหร่นะมันลุ้นไปพร้อมๆกันนะโอ้โห super mega ละ ปังจริงๆ ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อกับเกมนี้นะคะ bet ละ10 บาทนะยังไม่ลง scatter เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าบอกว่ามาเลยนะ มาเฉย หมุนฟรี15 ครั้ง bet ละ10 บาทนะคะ แจ็คต่อ
哇！
โหชิปไม่ลงแถวแรก
哇！太好啦！哈哈哈哈！
อี ไม่ต่อด้วย A กับแจ็คนะ A ต่อ
哇！太好運啦！
เงียบละเริ่มเงียบละ ตาสุดท้าย
好到冇得頂啊！
เงินรางวัลรวมนะคะ bet ละ10 บาทนะ scatter รอบนี้นะคะ259โอเคก็ถือว่าได้อยู่นะคะเกินทุน อันนี้กำไรแล้วนะทุนมันคืนทุนไปละ ไปต่อเลยค่ะ bet ละ10 บาทนะคะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อีกตัวเดียวนะ ลงไหมโอ้โหได้นาฬิกากับอะไรเนี่ย ยังได้ลุ้น scatter อีกตัวนะคะ ลงแล้วนะ หมุนฟรี15 ครั้ง bet ละ10 บาทอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวตานี้จบพอแล้วนะ ลมมากลาบขนาดนี้ก็บวกแล้วนะคะ ค่าขนมนิดๆหน่อยๆ
哇！哇！太好啦！哈哈哈哈！哇！
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย10
哇！
นาฬิกาต่อนะ
哇！
แจ็คโอ้โหแจ็คไม่ลงแถว3นะเงินรางวัลก้อนโตนะคะ แตกในเบาๆรอบนี้221นะ bet ละ10 บาท
太好運啦！
2 ตาสุดท้ายนะ เทมา
哇！
นาฬิกาต่อ
哇！
เงินรางวัลก้อนโตนะ โอ้โห232
嗯，好到冇得頂。
เงินรางวัลรวมทั้งหมด539ขอลองเพิ่มเล่นอีกหน่อยดีกว่า โอเค30 บาท10 ตาไป โอ้โหแมม ให้มันออโต้ให้10 รอบนะคะมาดูนะ เคกับชิปนะคะ กระเป๋าเงินกับอะไรแจ็ค โอ้วายลงแบบนี้ แตกนอกเนี่ย scatter ลงไหมเงินรางวัลก้อนโตนะคะแตกนอกเบาๆสวยๆงามๆนะ เท่าไหร่คะเนี่ย bet ละ30นะขึ้น mega เฉยเว้ยอู่หวานเจี๊ยบ1374 เดี๋ยวอีก 2โอ้ วายลงขนาดนี้วายลงอีกแล้วนะคะ แหม่มต่อนาฬิกาเลยลงแถวแรกไหมอุ้ยกระเป๋าเงินแทน เอต่ออยู่นะ เคต่ออีกนะ นาฬิกามาแล้ว โอ้วายลง กระเป๋าเงินจากเคนะโอ้โหแตกนอกจริงๆว่ะเคมายังไม่หยุดนะ10ต่อ อ่ะพอละแบบนี้ อุ้ยชิปกับเอนะคะแตกไม่หยุดจริงๆนะ แหม่มกับกระเป๋าเงินนะ โอ้โหชิปกับลูกเต๋า นาฬิกาต่อที่อันนี้โอ้โห เอต่ออีกเอ้า เคมาไหม แหม่มต่ออีกโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตนะคะเบ็ดละ30 บาทจบสวยๆงามๆนะโอ้โหแตกนอกสวยๆค่ะ ขึ้นเมกาแล้วด้วยนะยังไม่หยุดนะคะไปเรื่อยๆนะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะแบบนี้1705โอเค พอแล้วนะคะทุนเราวันนี้100 บาทบวกมา 4,700 กว่าบาทนะคะกำไรเน้นๆ 4,000 กว่าบาทนะคะอ่ะก่อนจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะไปพบกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย